สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมพามาพบกับ e200 Coupe AMG Dynamic นะครับ ก่อนอื่นเราพาดูรอบรถกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง AMG นะครับ พวก
เป็นสไตล์แบบ AMG นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็น Diamond Grille นะครับ พร้อมโลโก้ดาวใหญ่เลยนะครับ ที่กระจังหน้านะครับ
ถัดมาก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ของเราจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Multi Beam นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความสว่างมากเลย เวลาเราขับเวลากลางคืนนะครับ จะมีไฟแบบแยกอิสระจากกัน มีหลอด LED ในโคมนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อแม็กครับ ล้อแม็กด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 19 ครับคืออันนี้เป็นแม็กขอบ 19 นะครับ ด้านหน้าจะได้ยางขนาด 245/40 R19 ครับ แล้วก็จานเบรกก็จะเป็น มีเจาะเป็นรูระบายนะครับ ระบายความร้อนแล้วก็ได้อารมณ์แบบเหมือนรถแข่งแบบรถแรงๆตัวคาลิเปอร์ตัวนี้ก็มีโลโก้ Mercedes-Benz นะครับ เพิ่มความสปอร์ต ตัวดีไซน์ของแม็กนะครับ ก็จะเป็น 5 ก้านนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยจะปัดเงาเป็นสีเงินแล้วครับ แล้วก็ตัวสีของตัวแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตดุๆเลยนะครับ ในส่วนของแม็กด้านหลังครับ ด้านหลังก็แม็ก19 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยขนาดของยางจะไม่เท่าด้านหน้านะครับ ซีรีส์ยางด้านหลังจะเป็น 275/35 R19 นะครับ ก็จะ หน้ายางก็จะกว้างกว่าด้านหน้านะครับ ของ แม็กด้านหลังลืมบอกไปยางของ E-Coupe เนี่ยจะเป็นยางแบบ Run Flat นะครับ ก็คือถ้าเกิดมีปัญหายางแตกยางรั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังวิ่งต่อได้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้า เวลาบางทีเราเดินทางต่างจังหวัดเดินทางในที่เปลี่ยวๆมืดๆอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องจอดรถ เพื่อไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับ เราก็สามารถขับออกมาได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ ด้านในครับ ที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดู อันนี้ก็นั่งถือว่าสบายอยู่นะครับ ข้างบนเหลือเยอะ รถสไตล์คูเป้2ประตูนะครับ แต่ว่าตัวนี้มี4ที่นั่งนะครับ ก็ด้านหน้าก็ใช้งานสบายๆเลยแหละครับ เดี๋ยวผมลองนั่งข้างหลังให้ดูดีกว่า เพราะว่า ตัวเนี้ย สำคัญเลยคือด้านหลังนะครับ ที่มันสามารถนั่งได้ด้วยนะครับ การเข้าก็คือกดตัวนี้ครับ พับมานะครับ แล้วก็เบาะก็จะเลื่อนขึ้นหน้าให้เรานะครับ
ในส่วนของที่นั่งด้านหลังก็ ข้างบนเหลือ แค่นี้ครับ3นิ้วผมสูง168นะครับผมไม่ได้สูงมาก พอพับมาแล้วนะครับ ช่วงเบาะตัวนี้ก็จะเลื่อนเข้าตำแหน่งที่ผู้โดยสารตอนหน้าเคยตั้งไว้นะครับ ที่ระหว่างขาเนี่ยยังเหลืออยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าการนั่งข้างหลังเนี่ยผมว่า นั่งได้ครับแต่ว่าถ้าต้องเดินทางไกลๆอาจจะไม่ค่อยสบายเพราะว่ามันขยับตัวขยับขาอะไรลำบากนิดนึงนะครับแต่นั่งได้สบายเลยแหละครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับชุดแต่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวปลายท่อคู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นตัวจัดระเบียบอากาศที่ออกมานะครับเพื่อให้เพิ่มความ รีดอากาศออกมาให้เป็นระเบียบด้วยแล้วก็เพิ่มความดูสปอร์ตดูดันขึ้นนะครับ ปลายท่อคู่โครเมียมทั้งสองฝั่งเนาะแล้วก็ ในส่วนของดีไซน์ของไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะยาวมาเลยจากข้างตัวรถนะครับ ยาวค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วก็ตัวนี้เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับตัวนี้จะมีแบบเกล็ดเหมือนคริสตัลนะครับแบบวิบวับเลยแหละนะครับ ไฟตัวนี้ก็สวยมากเลยเวลาวิ่งกลางคืนเนาะแล้วก็ ฝาท้ายนะครับสามารถเปิดจากตรงนี้ได้ครับกดที่โลโก้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวท้ายรถเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะครับและเราสามารถพับตัวนี้สามารถพับเก็บของเพิ่มได้อีกถ้าเราจะต้องการแบบใส่ของเพิ่มนะครับนี่ ตัวนี้จะยาวไปใส่ของได้เยอะเลยล่ะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับเราสามารถกดปิดพร้อมล็อกรถได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Keyless Go นะครับหรือจะใช้เป็น Hand Free ถ้าถือของเยอะๆมือไม่ว่างก็สามารถสอดเท้าเข้าไป ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาพร้อมทั้งปิดได้ด้วยครับเราไม่ต้องใช้มือเลยนะครับขอแค่มีกุญแจอยู่ในตัวก็เปิดปิดได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ น้ำมันนะครับน้ำมันของ e-Coupe ก็จะเติมที่ 95 นะครับคือค่าออกเทนที่ 95 นะแล้วก็จะมีบอกด้วยว่าเติมลมเท่าไหร่นะครับคันนี้ของเราเป็นขอบ 19 นะครับก็จะเติมลมอยู่ที่ 32 นะครับหน้าหลังเลยถ้ามีคนนั่งเยอะก็ 35 ข้างหลัง 41 นะครับอันนี้ก็นั่งประมาณสัก 4 คนมีของท้ายรถอะไรประมาณนี้ นะครับเป็นน้ำมันเบนซินนะครับแก๊สโซฮอล์95 ได้นะครับ ในส่วนของด้านคนขับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะ memory นะครับ3ตำแหน่งนะครับตัวเบาะ memory ฝั่งคนขับและคนนั่งมีให้เหมือนกัน3ตำแหน่งแต่คนขับจะพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราเมมเบาะในส่วนของคนขับอะครับ ก็จะเมมตัวพวงมาลัยด้วยนะครับแล้วก็ตำแหน่งของกระจกมองข้างทั้งสองข้างให้ด้วยตัวนี้ก็สะดวกสบายเวลาเราเปลี่ยนกันขับเปลี่ยนมือมีแฟนขับด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถเลือกเบอร์ไว้ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องคอยปรับทีละอย่างก็คือปรับคนเดียวได้เลย นะครับ ชุดลำโพง ชุดลำโพงของ e200 Coupe ก็จะเป็นชุดลำโพงของ Burmester นะครับตัวนี้ก็ เสียงดีเลยแหละครับ มาดูในส่วนของดีไซน์ภายในกันนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านภายในนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็น3ก้านนะครับท้ายตรงนี้จะตัดนิดนึงนะครับก็เวลาเข้าออกจากรถจะได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไอตัวแป้นตรงนี้ก็จะเป็นสี เงินนะครับ ตัวนี้สามารถปรับ ฟังก์ชันทุกอย่างที่บนพวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว paddle shift ด้านหลังให้2อันเกียร์อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นไฟเลี้ยว ที่ฉีดน้ำฝนอะไรพวกนี้จะอยู่ด้านนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ก็จะมีดีไซน์ให้เป็นจอแบบดิจิตอลนะครับเราสามารถเปลี่ยนการดีไซน์ของจอได้นะครับข้อมูลทุกอย่างสามารถเรียกดูจากตรงจอได้เลยนะครับ มีแบบสปอร์ตก็คือแบบนี้อารมณ์แบบสปอร์ตหน่อยนะครับแล้วก็คลาสสิกนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบคลาสสิกแล้วก็มีตัว progressive นะครับตัวนี้ก็ได้อารมณ์แบบ เหมือนล้ำๆนิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นโชว์ สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวจอเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ ก็สามารถควบคุมจากตัวนี้ได้เช่นกันนะครับตัวพวงมาลัยตัวนี้ เราสามารถปรับโหมดต่างๆได้จากตัวนี้เลยนะครับที่หน้าจอที่พวงมาลัยได้เลยนี่ครับสามารถปรับ ได้หลายอย่างนะครับตัวนี้ ตั้งค่ารถยนต์ต่างๆนะครับจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับสามารถตั้งค่าไฟ Ambient Light ก็คือรถคันนี้มันมี Ambient Light หลายสีใช่ไหมครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้ได้นะครับตัวนี้ สามารถปรับได้หลายรูปแบบหลายสีมากเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแบบที่เราชอบเลยนะครับสามารถปรับสีเวลากลางคืนขับก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ไอตัวสื่อบันเทิงทุกอย่างของรถคันนี้ก็มีตัวนี้มีต่อ Apple CarPlay ด้วยนะครับก็สามารถเอา ข้อมูลจากโทรศัพท์เรานะครับขึ้นหน้าจอได้เลยตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของเวลาเราขับรถแล้วเดินทางครับเราก็สามารถใช้เมนูจาก โทรศัพท์เราได้เนาะ แล้วก็ไล่ลงมาที่แผงคอนโซลนะครับคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นแบบไม้เนาะเป็นไม้สัมผัสเป็นไม้เลยนะครับสีออกเข้มๆดำๆหน่อย นะครับ แอร์ปรับ2โซนนะครับแยกกันซ้ายขวาสามารถปรับแยกได้ นะครับ ด้านนี้22ด้านนี้21อย่างเงี้ยก็สามารถแยกได้เลยนะครับ แล้วก็เมนูลัดต่างๆก็คือเวลาเราใช้หน้าจอเนี่ยครับเราก็ปรับเมนูจากตรงนี้ได้มีนาฬิกาอนาล็อกให้ด้วย ได้ความรู้สึกคลาสสิกเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ตัวปรับ volume นะครับ ตัวนี้มีตัว ปรับ belt ด้วยเวลากดนะครับ belt ก็จะยื่นออกมา ให้เราแบบคาด belt ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว touch control นะครับตัว touchpad ก็ใช้สามารถ touch ที่หน้าจอตรงนี้ได้เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับจากตัวนี้เลยหรือจะใช้ controller ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย สามารถปรับเลือกได้นะครับตัวนี้ก็ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เหมือนกันแล้วก็ด้านนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นโหมดการขับ เป็น Dynamic Select นะครับสามารถปรับโหมดการขับเป็น Sport Comfort ปรับได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปขับแล้วปรับให้ดูเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Parktronic อันนี้มีระบบช่วยจอดด้วยนะครับเวลาเรากดตรงนี้เวลาเราหาที่จอดนะครับรถสามารถจอดให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องควบคุมอะไรเลยนะครับทั้งพวงมาลัยการเข้าเกียร์เบรกคันเร่งตัวนี้จะควบคุมให้เราเลยด้วยระบบ จอดอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มี Eco Start Stop ในเรื่องของความประหยัดเนาะเวลาเราใช้งานตัวนี้ ที่เก็บของนะครับ ในส่วนของที่เก็บของตัวนี้ก็จะมี ช่อง USB ให้นะครับสามารถเสียบได้2ช่องด้านในแล้วก็มีช่องใส่ SD card ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้อาจจะแสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เก็บของได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วก็ในแผงของแผงควบคุมด้านบนนะครับก็จะมี ที่ใส่แว่นให้อันนึงไม่ได้ใหญ่มากเนาะก็ใส่ได้ แล้วก็ คันนี้มี ปุ่มโทรฉุกเฉินนะครับเผื่อเราเกิดเหตุอันตรายเราสามารถกดเพื่อขอความช่วยเหลือได้เนาะ แล้วก็ Mercedes Me Connect ตัวนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ ปุ่มเปิดไฟเปิดต่างๆอันนี้ก็อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดตัวหลังคา ตัวนี้ก็จะเป็นซันรูฟบานใหญ่เลยนะครับสำหรับชิ้นหน้าชิ้นใหญ่นี้เลยนะครับเป็นตัว ซันรูฟ เปิดปิดควบคุมจากตรงนี้ได้ครับ ง่ายๆเลยเนาะ เราสามารถเปิดเป็นกระจกอย่างเงี้ยทิ้งไว้ได้หรือว่าเราจะ ปิดม่านก็ได้นะครับ นี่ก็จะช่วยเวลาขับกลางวันมีแดดแล้วก็ปิดม่านตัวนี้อันนี้ก็จะช่วยได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับ อยู่ที่ 1,991 ซีซีนะครับ แรงม้าของเครื่องอยู่ที่ 197 แรงม้า แล้วก็ได้แรงบิดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 9 จังหวะนะครับ 9G Tronic ของ Benz นั่นเองนะครับ ก็ตอบสนองได้รวดเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ในส่วนของมิติของตัวรถนะครับ ความกว้างนะครับของ e-Coupe คันนี้ก็คือ 1,860 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือประมาณ 1 เมตร 86 เซนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความยาวนะครับสำหรับลูกค้าที่บางท่านเวลาจอดรถที่บ้านอยากรู้ความยาวของรถนะครับ ก็คืออยู่ที่ 4,846 มิลลิเมตรก็คือประมาณ 4 เมตร 86 ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ความสูงนะครับของจากพื้นจนถึงหลังคารถนะครับ ก็อยู่ที่ 1,431 มิลลิเมตรนะครับ ก็รถสไตล์สปอร์ตนะครับ 4 ที่นั่ง 2 ประตู 4 ที่นั่งก็ประมาณนี้นะครับ ด้วย รูปลักษณ์ของรถประมาณนี้ เราอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเวลาขับไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับกันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็ อยู่บนรถ e200 Coupe นะคะแนนก็ ขับอยู่ในโหมด Comfort ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ มีรถเยอะนิดนึง เดี๋ยวแนนจะลองอัตราเร่งในโหมด Comfort แล้วก็ในโหมดสปอร์ตให้ทุกคนดูกันนะคะ
ครับสำหรับ ที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็ กว้างนะครับ เป็นรถ2ประตูที่นั่งสบายหลังเนี่ยมันไม่ได้แบบตรงมากนะครับวันนี้คือผมสูงประมาณ 174 หนักประมาณ 75 นะครับ <laughs> ครับก็คือนั่งสบายแล้วก็ตัวเข่าเนี่ยยังเหลืออยู่อันนี้คือขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะครับ แต่ถ้าลองขยับมาจนสุดเนี่ยจนสุดรางเนี่ยเข่าก็ยังไม่ติด แล้วก็หัวเนี่ยเหลือประมาณเนี่ยครับประมาณมือหนึ่งคือไม่ชนถ้าคนที่สูง 180 ขึ้นไปอาจจะพอดีอาจจะลำบากนิดหน่อยแต่ว่า เป็นรถคูเป้ที่นั่งสบาย คือคนที่เคยใช้รถ2ประตูมาครับจะรู้ว่าข้างหลังเนี่ยมันอาจจะนั่งไม่ค่อยสบายแต่พอมารุ่นเนี้ย มันค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัด นะครับ
ในส่วนของ ที่นั่งนะครับของเบาะเวลานั่งก็รู้สึกกระชับดีเนาะสำหรับรถที่เป็นสไตล์แบบ คูเป้อะครับเบาะเขาก็จะดูสปอร์ต ด้านข้างจะมีดันนิดนึงเวลาแบบขับเร็วๆแล้วเข้าโค้งอะไรเงี้ยครับให้ตัวเราอยู่กับเบาะไม่หลุดนะครับ แล้วก็ลืมพูดไปเบาะของ e200 Coupe เนี่ยจะมีแบบ two-tone นะครับก็คือเป็นดำสลับแดงนะครับแบบนี้แล้วก็ จะมีเบาะดำล้วนสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบความดู ขรึมๆนะฮะดำล้วนก็ดูสวยดีนะครับเข้ากับชุดของ ภายในที่เป็นลายไม้แบบสีดำเข้มแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวเราให้น้องแนนลองขับ ความเร็วดูนะครับว่า เวลาเราใช้งานปกติเวลาเราจะเร่งแซง หรือ อยู่ที่สมมติเราวิ่งอยู่ประมาณสัก80แล้วเราจะเร่งขึ้นไป100 120อะไรอย่างเงี้ยครับว่า สามารถตอบสนองได้ดีแค่ไหน โอเคตอนนี้ความเร็วอยู่ที่80 60นะครับอยู่ประมาณ60น้องแนนลองเร่งดูที่โหมด Comfort เนาะ ในกรณีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับขึ้นมาจาก60มา100ก็แป๊บเดียวเนาะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะขับให้มันแรงกว่านี้นะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถ เปลี่ยนโหมด
ปรับโหมด
เปลี่ยนเป็นโหมดแบบ
ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ Dynamic Select ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลื่อนได้ก็จะขึ้นที่หน้าจอค่ะนี่ก็จะปรับเป็นโหมด Sport Plus นะคะ
พอเป็น Sport Plus แล้วนะครับ พอเราเร่งจาก
เนี่ยค่ะ
ความเร็วประมาณสัก80นะครับน้องแนนลอง kick down เหยียบแรงๆนิดนึง แป๊บเดียวนะครับก็ขึ้นมาถึง100เกือบ120แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้เวลาเราจะเร่งแซงนะครับ อันนี้ก็จะช่วย ไฟ ABA ขึ้นนะครับก็คือเข้าใกล้รถคันหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเรื่องความปลอดภัยนะครับ
สำหรับแนนนะคะ แนนได้ลองขับรถ e200 Coupe คันนี้นะคะ ก็แนนไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็ตอบสนองการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องอัตราเร่งนะคะ ทั้งโหมด Comfort ที่ได้ทดลองนะคะ แล้วก็เป็นโหมด Sport Plus นะคะ ก็ สามารถให้ความรู้สึกสปอร์ตได้ถึงแม้ว่า จะมีถึงแม้ว่ารถจะเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเท่านั้นเองค่ะ
ครับสำหรับอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ e200 Coupe นะครับแล้วก็มีลองขับเล็กๆให้ดูนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากจะมา ทดลองขับนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ของผมนะครับเบอร์ 0946515697 ครับ LINE ID ก็ไก่ Benz ครับ KAIBENZ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ เผื่อมีข่าวสารข้อมูลของ Mercedes-Benz ผมจะลงให้ดูนะครับ วันนี้ไม่ได้ขับแต่ได้นั่งก็สบายดีครับ มีผู้ร่วมทริปเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจข้อมูลเกี่ยวกับ Benz นะครับกด Subscribe ไว้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ